ชาวราศีพิจิก กับดาวอังคารย้ายราศีร่วมกับดาวราหูในภพปัตตนิ ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2564 ภพปัตตนิ เป็นภพที่เกี่ยวข้องกับขั้วตรงข้าม ฝ่ายตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม เรื่องตรงข้าม และความเป็นคู่ในทุกกรณี หมายถึงการเข้าคู่ การจับคู่ เรื่องที่เป็นคู่ การเป็นหุ้นส่วน ทั้งหุ้นส่วนชีวิต และหุ้นส่วนธุรกิจ จะส่งผลให้ชาวราศีพิจิก เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของขั้วตรงข้าม และความเป็นคู่ ขึ้นอยู่กับว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับขั้วตรงข้ามอะไร หรือเกี่ยวข้องกับคู่อะไร จะเป็นเรื่องคู่รัก คู่ครอง คู่บุญ คู่บารมี หรือจะคู่กรณี คู่ค้า คู่ความ คู่ธุรกิจ คู่เวรคู่กรรมก็ได้เช่นกัน ในเรื่องของคู่รักคู่ครอง ให้ระมัดระวัง การมีความระหองระแหง ขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้ง มีปากเสียง โต้เถียง มีความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน หรือในบางกรณีอาจจะเป็นเรื่องของการมีรักซ้อน ซ่อนรัก การเป็นม่าย การมีคู่หลายคน การได้รับความยุ่งยากเดือดร้อนจากเพศตรงข้าม วิธีแก้ไข คือให้แยกๆกันอยู่ ต่างคนต่างอยู่ แยกกันทำกิจกรรม หรืออีกวิธีก็คือการมีคู่ที่แปลกแยก แตกต่าง เช่น คู่ต่างชาติ คู่ทางไกล คู่ที่ไม่เหมือนใคร หากไม่ใช่เรื่องคู่ครอง จะเป็นส่วนของคู่ค้า คู่ความ คู่ทางธุรกิจ การทำงาน การทำสัญญา การทำข้อตกลง การเซ็นสัญญา การทำงานระหว่างประเทศ การทำธุรกิจ การทำการค้า การมีข้อผูกพันทางสัญญา การเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของส่วนแบ่ง เรื่องผลประโยชน์ เรื่องเงินปันผล ผลกำไร ในเรื่องที่ต้องระมัดระวัง คือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟ้องร้อง การมีคดีความ คู่ความ คู่อริ คู่ศัตรู คู่แข่ง คู่ค้า คู่สัญญา คู่กรณี คู่เจ้าหนี้ลูกหนี้ คู่เวรคู่กรรม ขั้วตรงข้าม ฝ่ายตรงข้าม เพศตรงข้ามเป็นต้น